ตบะแตกบ่อยควบคุมการกินไม่ได้ บอกตัวเองทีไรว่าจะลดน้ำหนักกลายเป็นว่ากินเยอะขึ้นทุกทีนะคะ ใครที่มีปัญหานี้นะให้ฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะ เราจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงทำแบบนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ คุณน้ำอยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารมันไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราอ้วนนะ แต่สาเหตุหลักจริง ๆ คือปริมาณที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเยอะเกินไปนะคะ เกินกว่าที่ร่างกายใช้นั่นเองเนาะมันก็เลยค่อยๆ สะสมสะสมกลายเป็นไขมันที่พอกอยู่ตามตัวเรา ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนนะคะ อันดับแรกเลยคุณน้ำอยากให้ทุกคนเข้าใจหลักการคิดค่ะ หลายครั้งทุกครั้งเลยก็ว่าได้ ที่เราตั้งเป้าว่าฉันจะลดน้ำหนัก ฉันจะควบคุมอาหาร ฉันจะไม่กินของหวาน ฉันจะไม่กินของทอด สุดท้ายเป็นไงคะ ทำสิ่งเหล่านั้นมาทั้งหมดเลย แล้วเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ ฉันไม่สามารถที่จะมีหุ่นที่ดีได้ เราแค่ไม่รู้หลักการทำงานของสมองเท่านั้นเองนะคะ อันดับแรกนะที่คุณน้ำอยากจะให้ทุกคนลองทำตามทันทีนะคะ คือการตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะ แทนการลดความอ้วน แทนการไม่กินของทอดของหวานของมันนะ เป็นภาพที่เราเห็นตัวเองชัดที่สุดว่าฉันหุ่นดีแล้วเป็นแบบนี้ ฉันสุขภาพดีแล้วมีความสุขแบบนี้ หรืออะไรก็ตามเป็นภาพที่เราต้องการจริงๆอะแทนการที่เราเห็นหุ่นตัวเองอ้วน หรือมีไขมันหรือใส่เสื้อผ้าแล้วมันไม่สวย เพราะอะไรรู้ไหม สมองเราเนี่ยมันไม่เข้าใจคำว่าไม่คำว่าห้ามนะคะ มันเข้าใจสิ่งที่เรานึกถึงมันอะเช่น ไม่กินของทอดไม่กินของมันไม่กินของหวาน เราก็จะมีเมนูในหัวที่เป็นของทอดของมันของหวาน pop up ขึ้นมา แล้วเราก็ไปกิน แล้วเราก็รู้สึกผิด รู้สึกตะบะแตก รู้สึก guilty ตัวเองรู้สึกทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อแรกไปเปลี่ยนภาพในหัวซะนะ ให้เป็นคนหุ่นดี ให้เป็นคนสุขภาพดี มีความสุขยังไงแฟนรักแฟนหลง หรือว่าอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขมากขึ้น แบบนั้นแทน พอเราเปลี่ยนภาพในหัวเราเป็นแบบนั้นเนี่ย สมองเรามันจะเข้าใจแล้วอ๋อจะเอาแบบนี้นะ จะเอาแบบนี้มันก็จะไปหาข้อมูลประสบการณ์ที่มันสอดคล้องกันกับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะคะ เราต้องเข้าใจหลักการทำงานของสมองเราแบบนี้เนาะ ต่อมาที่เราจะลดของที่เราไม่อยากกินอ่ะอย่างเช่น พวกน้ำอัดลมหรือน้ำหวานอะไรพวกนี้ค่ะทำยังไงดีให้มันหยุดกินได้หรือว่าไม่ต้องกินได้นะคะ เราต้องมีความเข้าใจก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากกินน้ำอัดลมนะ เพียงแต่ว่าเราถูกสื่อโฆษณานะเขารู้หลักการการทำงานของสมองไงที่จะทำให้คนอยากกินอ่ะเขาก็เลยเอาไปแทนที่ภาพที่มันมีความสดชื่นมีความ enjoy ในการกินมีความสนุกความจริงคือถ้าเรากินมันเนี่ยนะคะ ยิ่งเยอะๆบ่อยๆนะนานๆเนี่ยสะสมไปเนี่ยงานวิจัยก็ออกมาเยอะนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นเบาหวานบ้างไม่ก็ป่วยบ้างนะคะ พอเรารู้หลักการนี้เสร็จปุ๊บนะ แล้วก็แฮกสมองเรากลับเลยค่ะ เปลี่ยนความเชื่อชุดใหม่ ว่าไอ้น้ำอัดลมที่โฆษณามันบอกว่ามันทำให้เราสดชื่นเนี่ยมันคือยาพิษ พอเราเปลี่ยนแทนที่ใหม่เนี่ยสมองเรามันจะเริ่มรู้สึกไม่อยากกินเนี่ยความอยากมันจะลดลงนะคะ โอเค ช่วงแรกถ้าเราติดมากๆเนี่ยมันก็อยากจะอยากกินบ้างหรือเราอาจจะแบบกำลังดูดอยู่เนี่ยทุกครั้งที่เรากินเนี่ยก็ให้เรานึกภาพแย่ๆ เช่น การโดนตัดนิ้วเพราะเป็นเบาหวานหรือหุ่นอาจจะแบบอ้วน แฟนทิ้งไปมีคนใหม่ หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นภาพที่แบบคุณไม่อยากได้มาเลยในชีวิตอะแทนการกินสิ่งนี้ค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกแบบอิ่วอยากจะห่างมันเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะ ที่เอาไว้ใช้ลดละเลิกชานมไข่มุก <laughs> หรือว่าพวกน้ำอัดลมต่างๆ ที่คุณน้ำใช้เองแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่าคุณน้ำอ่ะเมื่อก่อนคุณน้ำก็ติดหวานเหมือนกันกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยปรุงน้ำตาลประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนนะคือกินก๋วยเตี๋ยวเชื่อมนั่นเองนะคะ คือกินหวานขนาดนั้นนะแล้วก็ชอบกินกาแฟที่แบบใส่นมข้นหวานเยอะๆ หวานๆมันๆแบบเนี้ยเนาะคุณน้ำก็ใช้หลักการนี้เหมือนกันพอภาพในหัวคุณน้ำชัดใช่ไหมว่าเราอยากเป็นคนที่หุ่นดีเป็นคนสุขภาพดีเนี่ยแล้วเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีอ่ะพอเราเปลี่ยนภาพใหม่แทนการลดความอ้วนอ่ะคุณน้ำก็แทนที่ไอ้พวกของหวานเนี่ยเป็นยิ่งอ้วนขึ้น หรือไม่ก็โดนตัดนิ้วเป็นเบาหวานสุขภาพไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยคุณน้ำก็รู้สึกว่าอยากลดลงไปเองนะและอีกอันนึงคือเราอาจจะหาสิ่งอื่นมาทดแทนได้นะคะ เช่นโอเคเราแค่กระหายน้ำจริงๆเรากินน้ำเปล่ามันก็จบแล้วนะถ้าเราอยากกินของหวานเราก็เปลี่ยนเป็นน้ำมะพร้าวก็ได้ทำให้มันอยู่ในตู้ง่ายๆแบบพร้อมกินเลยอย่าไปซื้อน้ำอัดลมหรือไปซื้อน้ำหวานมาติดตู้แค่นั้นเองแล้วก็แทนที่ด้วยสิ่งที่มัน support กับเป้าหมายเราแทนเนาะอาจจะในตู้อาจจะมีแต่น้ำเปล่าหรืออาจจะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะมีความหวานเหมือนกันแถมมีประโยชน์กับร่างกายด้วยเพราะว่ามีแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเห็นไหมพอเราแทนที่สิ่งเหล่านี้ด้วยสิ่งที่ดีกว่าเราเปิดตู้ปุ๊บมันไม่มีตัวเลือกแล้วไงไม่มีน้ำอัดลมในตู้แล้วไงเราก็ต้องกินน้ำเปล่าหรือไม่ก็กินน้ำมะพร้าวแทนเราก็สามารถที่จะลดพฤติกรรมเก่าๆได้แล้วเห็นไหมคะนี่ก็เป็นหลักคิดนะอาจจะยาวนิดนึงนะแต่ถ้าทุกคนเข้าใจเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งไม่ใช่ว่าเราลดความอ้วนไม่ได้หรือว่าไม่ใช่เพราะว่าฉันเกิดมาแล้วต้องอ้วนเท่านั้นนะคะเราแค่ไม่เข้าใจหลักการทำงานของสมองของเราเนาะวันนี้ทุกคนได้รู้แล้วนะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเริ่มที่การติดกระดุมเม็ดแรกโดยเป้าหมายที่เราต้องการก่อนแทนการลดน้ำหนักอย่าไปคิดถึงสิ่งนั้นนะคะสมองมันไม่เข้าใจเนาะให้เรานึกไปถึงหุ่นที่สวยแล้วยังไงต่อมีคนมาจีบหรือว่าวิแฟนยิ่งรักหรืออยู่กับครอบครัวได้นานขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเที่ยวกับลูกกับหลานได้เนี่ยเนี่ยคิดภาพพวกนี้แทนนะคะเดี๋ยวสมองเรามันจะเริ่มไปศึกษาพฤติกรรมอะไรใหม่ๆที่มัน support กับสิ่งนั้นแทนนะแล้วก็พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราอยากลดใช่ไหมคะให้แทนที่แบบสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดอะเช่นสมมุติเราอยากกินน้ำหวานอย่างเงี้ยแล้วมันมีภาพน้ำอัดลม pop up ขึ้นมาเนี่ยให้เราแทนที่เขาเลยว่านี่คือยาพิษนี่คือสิ่งที่ถ้าเราเรากินเสร็จปุ๊บเนี่ยนิ้วเราจะหายนิ้วเราจะกุดหรือยิ่งจะทำให้เราตัวอ้วนขึ้นแฟนทิ้งไม่มีคนมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามคิดภาพแทนแบบนี้บ่อยๆนะ แล้วมันจะทำให้เราอะรู้สึกอยากห่างสิ่งเหล่านั้นไปเองนะคะ แม้ในช่วงแรกเรายังทำไม่ได้ เราก็คิดอยู่เหมือนกันแหละว่ามันเป็นยาพิษแต่กำลังดูดอยู่เลยเนี่ย ก็ให้ฝึกคิดบ่อยๆ พอเราฝึกคิดบ่อยๆ จนมันเริ่มชิน เริ่มเชื่อแบบที่เราคิดแล้วเนี่ย มันจะห่างได้เองนะ ลองเอาไปปรับตามดู ใครที่ทำได้แล้ว หรือว่าลองเอาไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไง อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามคุณน้ำสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ คุณน้ำก็จะมาแนะนำหลักคิดดีๆ แบบนี้แหละที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแกะตัวเองได้นะคะ แล้วก็เดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่เบิกบานไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย